คนเขาเมิดมือเมิดคืนพี่น้องเห็ดใหญ่บ่ทัน <laughs> พอแต่ดอกจูมพี่น้องไข่เขียว ไข่เขียวเบื้องเดียวกันละพี่น้อง แม่เล็กมากินดอกจูมนี่เด้พี่น้องมันแซ่บกว่าดอกบาน จูมใหญ่อยู่จ้ะดอกนึงพี่น้องจูมใหญ่อยู่
อย่าห้องอย่าห้องเงียบ
อ่ะพี่น้องหมานข้างทางคนเข้าป่าแตกทืดทืดอยู่บ่มีคนเบิงเห็ด ห่มข้างทางพี่น้อง อ่ะ เย็นปิดคลิปแล้วพอแห้งยังมาเห็น
โอ้ย
โอ้ยห่มเดี่ยวพอปนเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า FC พี่น้องที่รักทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้แม่เล็กกับพามาลอโคกล้อปลาคือเก่าละจ้าไป ไปรุ่นไปชมน้ำกันมันแม่เล็กสิหมานมาเนาะ พี่น้องจุ่มแรกเห็ดหมาน จุ่มเห็ดไข่เขียวออกอยู่น้ำกันเนี่ยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ออกเป็นจุ่มเลยพี่น้องเห็ดผึ้งขีดตดก็มีอยู่น้ำกัน เห็ดแดง เห็ดแดงนาชมพู่พี่น้อง ออกเป็นหมูเลย ดอกงามๆเลยจ้ะ ไข่เขียว อ้าวหักพอดีเลยพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่เขียวพี่น้อง นี่จุ่มนึงจ้าโอ้ยแมลงกินเหลือเครื่องเดียวพี่น้อง คนเขาเมิดมือเมิดคืนพี่น้องเห็ดใหญ่บ่ทัน <laughs> พอแต่ดอกจุ่มพี่น้องไข่เขียว แดงจ้า ไข่ขาวพี่น้อง ดอกงามงาม ทั้งใหญ่ ทั้งอ้วน หอมห่วยห่วยพี่น้อง เผิ้งขาวใหญ่ หลงเหลือ เมื่อวานแม่เล็กเอาบ่หมด แดงตะเอาะแตะแอะอยู่พี่น้อง เปื่อยถิ่มก็หลาย ไข่เขียว เขียวจนซีดแล้วล่ะพี่น้อง ฝนตก ตกนำเพิ่นพดหลาย บ่หมานเขียว หมานขาว หมานแดงก็เอาพี่น้อง คนหลายแฮง แตกสวดๆ เลย หน้าขาวเด้อพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้อง พ้อกันกับน้องสาว ลองบ่ เอาได้บ่ล่ะ เฮ้ย เผิ้งเขาตัวนี้
ได้ตัวยังแข็งอยู่
เอามุดเขาไปเอา อยู่ในอุ้มไม้พุ้นพี่น้อง เห็ดก็ได้ ออกลีลี จุ่มไข่เขียวพี่น้อง ผมออกประจำพี่น้องยังอยู่อยู่ ยังไม่มีใครเอา อ๋อ มีคนเขาพี่น้อง อ้าว นึกว่ามีดอกเดียว สองตัวนี้พี่น้องอยู่นี่ ดอกบักใหญ่ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง หลายดอกตรงโฮมนี่พี่น้อง สวยๆ เลย ไข่เขียว เวิ้งเดียวกันละพี่น้อง โอ้ย ขึ้นลาพี่น้อง นอนถ่าเลยพี่น้องดอกนี่ ขาแบบอ้วน แบบอวบเลยพี่น้อง ดำพี่น้อง แกงแซ่บเด้อพี่น้อง ขาอวบๆ ไข่เขียว บ่ทันเพิ่นเวิ้งหนึ่ง ไข่อยู่เวิ้งสองนี่เพิ่นบ่ทันเข้าพี่น้อง เวิ้งแรก เมื่อวานนี่ได้ 10 กว่าดอก เพิ่นเข้าแตกสวดสวดอยู่บ่ได้นำเพิ่นเลยพี่น้อง หน้าขาวพี่น้อง ป๊าดพี่น้องขา แดงหนา จุ่มไข่เขียวนอนถาพี่น้อง แดงดอกใหญ่ๆพี่น้อง ปาดสดพี่น้องให้เพิ่งซาดให้เพิ่งนาฮอ มาดอกใหญ่เถอะพี่น้อง ตะแกงแซบดอกใหญ่ดอก ขายาว ไข่เขียวใหญ่บ่ทันคนพี่น้อง แม่เล็กมากกินดอกจูมนี่เด้พี่น้องมันแซ่บกว่าดอกบาน จุ่มใหญ่อยู่จ้ะ โชคดีแท้พี่น้อง เพิ่นเขามาแตกสวดสวดอยู่เวิ้งนี่เพิ่นยังเหลือไว้ให้แม่เล็กอยู่เพิ่นหนีแล้วแม่เล็กเขามาเบิ่งพี่น้อง โอ้ยจะดอกงามๆเลย จีน้อยก็มีพี่น้องแม่เล็กเว้นไว้ หน่วยบักไม้ปลาก็ จุ่มเห็ดละสีใกล้เคียงกันพี่น้องแนมยาก ไข่เขียวพี่น้อง เห็ดแซ่บพี่น้อง จุ่มเห็ดขี้เถ้า แกงแซ่บแกงหวานแท้ๆเด้อนี่ ขูดขี้เถ้าออก เป็นเลอะเห็ดดอกอื่นเนาะพี่น้อง งาไม้เพิ่นปิดบังไว้ให้พี่น้อง เลยเหลือหลอดมาถึงแม่เล็ก ไข่เขียวพี่น้อง แดง จุ่มเห็ดไข่เขียวพี่น้อง ใหญ่อยู่ แดงพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เพิ่นก็เลยบ่แดง ไว้พี่น้อง หารถจ้ะ เขาเจ้าห้องเอิ้นกันแซวแซวอยู่พี่น้อง บ้านเพิ่นเขามาใหม่กันหลายหลายพี่น้อง แตกสวดสวดอยู่มาแต่ไก่อำเภอเมืองศรีสะเกษว่ะ ไข่เขียวพี่น้องคู่หนึ่ง งามเลย อีกคู่หนึ่งพี่น้อง บ่จำพี่น้อง ลองเขาปลาลึก แต่ว่าหมานเฮ็ดขางทาง ดอกหนึงพี่น้องจุ่มใหญ่อยู่ จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดไข่กับพ่อแต่ดอกจุ่มพี่น้องดอกบานเพิ่นใหญ่บ่ทันคนเวียนกันเขาเนาะพี่น้องผู้หนึงเขาผู้หนึงออก
อย่าห้องอย่าห้องเงียบ
นะพี่น้องหมานขางทางคนเขาปลาแตกทืดทืดอยู่บ่มีคนเบิงเห็ด ห่มขางทางพี่น้อง อ่ะ เย็นปิดคลิปแล้วพอแห้งยังมาเห็น
โอ้ย
โอ้ย โฮมเดี่ยวพอปนเลยพี่น้อง หมานบ่เลิกบ่แล้วพี่น้อง ปิดคลิปไปแล้วก็มาพากันเก็บเห็ดอยู่ข้างทาง พ้อแบบหลาย แต่เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง มาสรุปยอดเห็ดกันจ้า นี่ สุดยอดพี่น้อง หมานหมานคือเก่าจ้า สวดกะตาโจโก้เลยจ้า บ่ได้ถ่ายทุกดอกเด้อพี่น้องเห็ด เพราะว่าแยกกันหากับน้องสาวเนาะ ของน้องสาวก็ได้ถ่ายบ่กี่ดอกดอกพี่น้อง เพราะว่าแยกกันหา กับพ้อกันตอนใดก็ได้ถ่าย บ่ได้พ้อกันก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ เห็ดที่น้องสาวเก็บมาแต่ก็เอามาร่วมกันสวดตาเลยพี่น้อง เห็ดงามอยู่พี่น้อง สวยๆเลย ชื่นชอบคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กเนี่ยเด้อจ้ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาพาคุ้มครองจ้า พ้อกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าดงเนาะพี่น้อง ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณต้นไม้ทุกต้น เห็ดทุกดอก ธรรมชาติสร้างสรรค์อีหลีพี่น้อง มาวันไหนก็ไม่ผิดหวัง จะเข้าเช้าเข้าบ่ายกะหมานคือเก่าพี่น้อง ไปเลยจ้า กลับบ้านกัน มื้อใหม่มาลุ้นกันใหม่จ้า